ของทางอำนาจเจริญมีติดขัดบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ติดครับไม่มีติดขัดครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ ของทางนครสวรรค์จะมีติดขัดบ้าง เนื่องจากนักศึกษาอยู่คนละที่เลยใช่ไหมครับ อยู่บ้านใครบ้านเราตอนนี้
มีบางส่วนครับอยู่คนละที่ครับ
โอเคครับ ก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ละคนนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณตรงนี้พร้อมแล้วนะครับ ว่าเขาจะสามารถทำให้อสมเป็น professional ได้อย่างไรเชิญทีมนักศึกษาได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมอสมของเรานะครับพี่เลี้ยงอสมของเราครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านรองอธิการนะคะ คณาจารย์ทั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ วิทยาเขตนครสวรรค์ และก็วิทยาลัยวิทยาศาสตร์นักสุขภาพนะคะ ทางสปปลาวนะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะทีมนักศึกษาฝึกประสบการณ์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมืองน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ จะมานำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อเรื่อง ผลโปรแกรม Professional อสม สู้ความดันโลหิตสูง ด้วยสมาธิบำบัด SKT นะคะ ต่อค่าความดันโลหิตนะคะในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้นะคะของตำบลพลเมืองน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะในอันดับแรกนะคะ จะขอเรียนเชิญเข้าสู่บทนำและความสำคัญนะคะ
ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญนะคะ จากสถิติการป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงทั้งในระดับทั่วโลกระดับประเทศและจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากกราฟเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีนะคะ เช่นเดียวกับร้อยละผู้ป่วยของโรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ทั้งในระดับประเทศ จังหวัดอำนาจเจริญและตำบลหัวตะพานนะคะ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีเช่นกันค่ะ ซึ่งผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็คือ มีค่าความดันตั้งแต่ 140 80 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป โดยการวัดติดต่อกันตั้งแต่ 2 วิสิตก็คือขึ้นไปโดยการรอบนัดของแพทย์นะคะ ทั้งนี้นะคะจากงานวิจัยของคุณจิราศรีสว่างนะคะ พบว่าปัจจัยที่ทำให้การควบคุมระดับความดันโลหิตสูงเนี่ยควบคุมไม่ได้ มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพฤติกรรมการดูแลตนเองทั้ง 3 ด้านนะคะ ก็คือการบริโภคอาหาร การออกกำลังกาย การจัดการความเครียดนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาและวินิจฉัยชุมชนของหมู่บ้านสะแงะนะคะ ที่พบว่ามีปัจจัยความเครียดและการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมที่ทำให้การควบคุมระดับความดันโลหิตสูงไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ป่วยในหมู่บ้านสะแงะเนี่ยพยายามที่จะควบคุมแล้วนะคะ แต่ก็ควบคุมไม่ได้ เลยต้องการให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ดังนั้นกลุ่มเรานะคะจึงเอาแนวคิดการได้รับแรงจูงใจและแรงสนับสนุนทางสังคม โดยการนำบทบาทของอสมที่มีการปฏิบัติงานทางสุขภาพแบบเชิงรุกนะคะ ที่เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขนะคะ ที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยในชุมชนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการขจัดปัจจัยดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้จากการวินิจฉัยชุมชนนะคะ พบว่ามี 3 ปัจจัยนะคะที่ทำให้ ผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตสูงได้นะคะ ปัจจัยที่1นะคะก็คือขาดความรู้ในการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตที่ควบคุมไม่ได้ ดังนั้นนะคะชุมชนและนักศึกษาจึงร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อขจัดปัญหาดังกล่าว ด้วยการอบรมพัฒนาศักยภาพอสม Professional สู้ความดันโลหิตสูง เพื่อให้ดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ส่วนปัจจัยที่ 2 และปัจจัยที่ 3 นะคะ ก็คือการขาดออกกำลังกายที่เหมาะสม มีความเครียดนะคะ ชุมชนและนักศึกษานะคะ ก็เลยได้ส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับโรค และออกแบบกิจกรรมที่คลายเครียดด้วยการทำสมาธิบำบัด SKT ค่ะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ
ส่วนวัตถุประสงค์นะคะก็คือเปรียบเทียบความรู้ความดันโลหิตสูงนะคะ พฤติกรรม การออกกำลังกาย ความเครียด ค่าความดันโลหิต ระหว่างก่อนและหลังนะคะ ระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
ในส่วนต่อไปนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะเป็นในส่วนของกรอบแนวคิดนะคะ กรอบแนวคิดของเรานะคะจะใช้แนวคิดนะคะและทฤษฎีแรงสนับสนุนทางสังคมนะคะเพื่อนำมาสร้างเป็นกรอบแนวคิดเป็นตัวแปรอิสระ ตัวแปรอิสระของเราก็คือเป็นโปรแกรม Professional อสม สู้ความดันโลหิตด้วยสมาธิบำบัด SKT นะคะซึ่งจะส่งผลต่อตัวแปรตามก็คือเป็นความรู้และค่าและพฤติกรรมการดูแลตนเองก็คือเป็นการคลายเครียดและการออกกำลังกายนะคะซึ่งจะมีผลต่อค่าความดันโลหิตสูงค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ การวิจัยครั้งนี้นะคะ เป็นการวิจัยแบบกึ่งทดลอง 2 กลุ่มนะคะ วัดผลซ้ำก่อนและหลังนะคะ ในกลุ่มประชากรนะคะ ประชากรที่เราใช้คือเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ของตำบลพลเมืองน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจำนวนทั้งหมด 173 คนนะคะ แล้วนำมาเฉลี่ยเป็นสูตรขนาดเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย 2 กลุ่มอิสระต่อกันนะคะ ได้มาทั้งหมด 58 คนนะคะ แบ่งออกเป็น 29 กลุ่ม 29 คนเป็นกลุ่มทดลอง และ 29 คนเป็นกลุ่มควบคุมค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาสุ่มตัวอย่างเป็นแบบสุ่มแบบกลุ่มไปนะคะ สุ่มแบบกลุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็โดยการสุ่มจากชุมชนในตำบลพลเมืองน้อยนะคะ เป็นจาก 12 หมู่บ้าน 10 ชุมชนนะคะ ออกมาได้ 2 ชุมชนที่มีผู้ป่วยนะคะมากกว่า 29 คนขึ้นไปนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะคะ จากนั้นทำการสมัครผู้เข้าร่วมโครงการนะคะผู้เข้าร่วมการวิจัยโดยตามเกณฑ์คัดเข้าคัดออกนะคะ ได้บ้านสะแงะหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 12จำนวน 29 คนค่ะ เป็นกลุ่มทดลอง แล้วก็บ้านกลุ่มเหล็กได้มาทั้งหมดหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 4 ได้มาทั้งหมด 31 คนค่ะ ซึ่งมากกว่าที่เราตั้งไว้นะคะ แต่เราคือแบบเป็นการพัฒนาต่อยอดไปเราเลยนำมาทั้งหมดนะคะ ในเกณฑ์ส่วนคัดเข้าคัดออกนะคะก็จะมี การวินิจฉัยว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะเกณฑ์คัดเข้า ไม่มีความพิการทางด้านร่างกายนะคะแล้วก็สามารถยินดีเข้าร่วมโปรแกรมมีเวลาเข้าร่วมโปรแกรมจนสิ้นสุด โปรแกรมนะคะแล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ ในส่วนเกณฑ์คัดออกนะคะคือผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็เป็นพระภิกษุนะคะ ในส่วนของเครื่องมือนะคะเครื่องมือแบ่งออกได้เป็น2อย่างค่ะคือเครื่องมือการทดลองและเครื่องมือการเก็บผลในส่วนของเครื่องมือการทดลองนะคะก็คือเป็นโปรแกรม Professional อสมสู้ความดันโลหิตด้วยสมาธิบำบัด SKT มีทั้งหมด3ขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกของเครื่องมือนะคะก็จะเป็นการพัฒนาอสม Professional นะคะก็จะมีการให้ความรู้ค่ะฝึก ความรู้ประเมินความรู้ทักษะในการดูแลนะคะแล้วก็มีการ ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วย SKT สมาธิบำบัดนะฮะแล้วก็มีการฝึกการวัดค่าความดันการอ่านค่าความดันแล้วก็การแปลผลค่าความดันที่ถูกต้อง นะฮะผลการอบรมนะคะเพราะว่าสามารถประเมินความรู้นะคะ แล้วก็สามารถประเมินทักษะนะคะในการที่จะไปปฏิบัติงานถ่ายทอดสมาธิบำบัด SKT ให้แก่กลุ่มตัวอย่างนะคะแล้วก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้โดยการแนะนำให้กับผู้ป่วยได้ 100% นะคะ โดยจากการอบรมนะคะพบว่าอสมมาทั้งหมด 20 ท่านนะคะ สามารถ ทำได้อยู่18 ท่านนะคะขาดอีก2ท่านทางกลุ่มนะคะได้ทำการติดตามแล้วก็ได้ เข้าถึงแล้วก็ส่งทอดความรู้ให้กับอสมอย่างลึกซึ้งจนได้ครบ 100% ค่ะในส่วนต่อมาก็จะเป็นการติดตามนะคะการติดตามของโปรแกรมของเราจะติดตามอาทิตย์ละ1ครั้ง นะคะโดยการมาของอสมเพื่อติดตามการดำเนินการของอสมว่าดำเนินการถูกต้องตามที่เราเคยบอกไว้หรือไม่เป็นการทบทวนค่ะ โดยการทบทวนนะคะเราจะให้อสมสร้างบทบาทสมมุติว่าตนเองคือผู้ป่วยและอีกคนคือคนไข้ คืออสมนะคะเสร็จแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะเพื่อเป็นการถ่ายทอดเทคนิคแต่ละท่านบางท่านอสมก็จะมีการ adapt ใช้ว่าบ้านหลังนี้มีเวลาแค่นี้ก็จะลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็มีค่ะ นะคะในส่วนของติดตามภารกิจนะคะก็จะให้อสมนะคะลงไป ปฏิบัติงานกับผู้ป่วยโดยการให้ความรู้วัดความดันนะคะแล้วก็นำนะครับผู้ป่วยนะคะออกกำลังกายด้วยสมาธิบำบัด SKT นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมอสมออกไปวัดความดันอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ส่วนที่3นะคะจะเป็นการสรุปขั้นตอนคือในแต่ละอาทิตย์ในการติดตามก็จะมีการมานั่งสรุปขั้นตอนกันว่าเราทำอะไรไปบ้าง และก็แต่ละครั้งที่เราทำไปมีปัญหาอะไรบ้างมีผลยังไงบ้างมาแชร์กันให้รู้แล้วก็มีการต่อยอดและสุดท้าย หลังจบโครงการนะคะเราก็จะมาถ่ายทอดซึ่งกันและกันและการส่งต่อการปฏิบัติในจากชุมชนลงต่อให้กับอสมปฏิบัติต่อไปค่ะ ในส่วนของเครื่องมือการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะคะเป็นเครื่องมือที่นักศึกษาสร้างขึ้นมาจากการทบทวนวรรณกรรม และก็การวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในส่วนที่ 1 ก็คือเป็นส่วนข้อมูลทั่วไปค่ะ มีทั้งหมด 11 ข้อ เป็นการสัมภาษณ์นะคะ โดยการเลือกตอบและเติมข้อความค่ะ ในส่วนที่2นะคะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะคะ เป็นการติ๊กข้อถูกผิดทั้งหมด 30 ข้อค่ะ เป็นลักษณะคำถามเชิงบวกและลบนะคะ ในส่วนที่3นะคะจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการออกกำลังกาย SCT นะคะ ประกอบไปด้วย 8 ข้อค่ะ วัดความถี่พฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ เป็น rating scale นะคะ เป็นการเลือกในช่องความถี่นะคะ ในส่วนที่4นะคะจะเป็นแบบทดสอบความเครียดนะคะ SPST 20 ของกรมสุขภาพจิตนะคะ โดยใช้เกณฑ์ตามของกรมสุขภาพจิตเลยค่ะ ในส่วนที่5นะคะจะเป็นแบบบันทึกค่าความดันโลหิตนะคะ โดยการใช้เครื่องวัดอัตโนมัตินะคะในกลุ่มตัวอย่างนะคะ เป็นเครื่องเดียวกันในกลุ่มตัวอย่างและกลุ่มควบคุมก่อนและหลังค่ะ ซึ่งจะใช้ค่าวัดเฉลี่ยนะคะ3ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะจะทำการวิเคราะห์สถิตินะคะ โดยการใช้พรรณนานะคะความถี่ร้อยละแล้วก็ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบความแตกต่างของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะคะ โดยใช้ independence sample t-test นะคะ แล้วก็นะคะทำการเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็คือเป็น pair sample t-test ค่ะต่อไปเป็นส่วนของผลการทดลองค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดลองในด้านข้อมูลทั่วไปของกลุ่มทดลองนะคะ พบว่าอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 67.1 นะคะ เป็นเพศหญิงร้อยละ 72.4 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมีอาชีพเกษตรกรร้อยละ 93.1 มีประวัติญาติสายตรงที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ที่ร้อยละ 62.1 แล้วก็มีดัชนีมวลกายนะคะ ต่ำกว่าเกณฑ์และปกติอยู่ที่ร้อยละ 48.3 ค่ะ ซึ่งข้อมูลของกลุ่มควบคุมนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับกลุ่มทดลองเลยค่ะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นผลการเปรียบเทียบความแตกต่างของกลุ่มทดลองนะคะ พบว่าเปรียบเทียบก่อนและหลังนะคะ พบว่ามีพฤติกรรมการออกกำลังกายด้วยสมาธิบำบัด SKT และค่าความดันซิสโตลิกและไดแอสโตลิกนะคะ มีความแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติ ส่วนความรู้และค่าความเครียดนะคะ ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ ในส่วนของผลที่ 3 นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างของกลุ่มควบคุมก่อนและหลังการเข้ารับโปรแกรมนะคะ พบว่าพฤติกรรมการออกกำลังกายด้วยสมาธิบำบัด SKT และค่าความดันไดแอสโตลิกนะคะ มีความแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ส่วนความรู้ความเครียดและก็ค่าความดันซิสโตลิกนะคะ ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นผลการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มนะคะ หลังการเข้ารับโปรแกรม พบว่ามีความรู้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง พฤติกรรมการออกกำลังกายด้วยสมาธิบำบัด SKT และค่าความดันซิสโตลิกนะคะที่มีความแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ ซึ่งกลุ่มทดลองนะคะมีค่าเฉลี่ยมากกว่ากลุ่มควบคุมค่ะ ถัดไปจะเป็นการอภิปรายผลการวิจัยค่ะ
หลังการเข้าโปรแกรมนะคะ พบว่ามีความรู้เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะคะ พฤติกรรมด้านการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ และค่าความดันโลหิตลดลงนะคะ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ซึ่งสอดคล้อง กับวิจัยของนิวัฒน์บุญสมนะคะ พบว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนพฤติกรรมด้านการออกกำลังกาย ของกลุ่มการทดลองก่อนและหลังเข้าโปรแกรมแตกต่างกันค่ะ การนำผลวิจัย
อ้าว ไปเมื่อกี้ไปบอกไปข้างล่างไปมายัง
ไปใช้นะคะ ควรนำผลการศึกษาไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบพัฒนาส่งศักยภาพนะคะ อสม Professional นะคะ ในผู้ป่วยโรคเรื้อรังอื่น ๆนะคะ ใน พื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอื่น ๆ ค่ะ เพื่อส่งเสริมบทบาทหน้าที่ในการเฝ้าระวังติดตามดูแลพฤติกรรมผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรศึกษาผลรูปแบบโปรแกรม Professional นะคะ สู้ความดันโลหิตสูงนะคะ ด้วยสมาธิบำบัด SKT นะคะ แต่ต่อความดัน โลหิตในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ให้มีระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ กลุ่มวิจัยของพวกเรานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะคะ แล้วก็ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนเมืองน้อยค่ะ คณะอาจารย์หลักสูตรสาธารณสุขบัณฑิตค่ะ อสม และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ ค่ะ กลุ่มของผู้ฉันดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับปรบมือให้กับทีมวิจัยนะครับ